โอ้ยแอบถ่ายคลิปนี่ คนแอบถ่ายคลิป
ตอนนี้เราอยู่ครัวตายายนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับแล้วก็แวะทานอาหารของ คนที่จะเดินทางนะครับ จุดพักรถนะฮะครัวตายายนะครับก็มีอาหาร นะครับบริการมีกาแฟนะครับมีของฝากนะต่างๆเป็นมีจุดถ่ายรูปนะครับนะเป็นรถโบราณ อยู่ปั๊มเชลนะครับ ก่อนที่จะถึงอำเภอแกลงนะครับถ้ามาจากจันทบุรี นี่ครับรถโบราณนะฮะถ่ายรูปกันได้ นี่นะครับตรงนี้ เป็นกับข้าวนะครับ เช้าๆนะครับ เปิด6 โมงนะครับเปิด6 โมงเช้านะมีของฝากด้วยนะครับ
ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาใช้บริการก่อนออกจากร้านอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับอาหารค่อนข้างสะอาดนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านข้าวแกงคุณยายค่ะขอความกรุณาคุณลูกค้าสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าใช้บริการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ